เอ็งเลื่อนลังตัวไหน เอาความเอาหนึ่งสองโอ้เก่งมากเลย เก่งเมน เออเธอสีทำไมเตอ สีหลากสีสวยสุด
ว่าบาตาเขียบาดมา
เนาะใช่ป่ะหน่อยหรือเคยน่ะ
มันจะมาดิเลย ตั้งบัตรดิเลย
บัตราโรเมอร์ หาดูดีๆ เมื่อกี้เองหล่นจากปากไปนี่
โอ้ยตั้งบัตร
เห็นไหมกี่บาท
นมดม
เอาแล้วตกลงกี่บาท
ซื้อตัวเก็บโมปีกระทม
นอจากขมุดิ
เก็บอัลมารุยดม
นอ
เรื่องมารุยดม เฮ้ยจะดำอ่ะ
นอไม่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
วาโม เออเนาะ
เขาเจ็บขาชื่อจึง
20 เข็มเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่า
เป็นไร
ใจเจื้อนเลย
เจือดยองเตรเอง
ไอเจนส์เลย
วันมาลูกมาจะไปไหมล่ะ อีน่า
ใจเจื้อน แม่บานเจื้อน
อีน่าหนู
นี่เราอัน
ฮะ
ไทย
หยับ เอ๊ะก็ไม่เจื้อนว่ะเอ้ยเจื้อนเนี่ย
เจอหน้าหนูมือเคยโม ฮะ
เจื้อนไม่
ไม่เคยโม
นะ
อนุไง
ไม่ได้ซื้อกันเวียเจื้อนไม่ติดอ๋อนี่
เดี๋ยวโมแม่โมแม่เวียโม
วีโต้ ไป
ไปลูกไปแล้ว
นี่
ตะวันมาไปกับข้าเหรอตะวันตองเก้น่ะ
ย่างกลูด อ๋อ กุยหมูบ้า ลูดนะ แหวงย่างเนี่ย
เดี๋ยว พร้อมเอามาตะวันรอตอน
โน่
สั้นสั้นจำคเนียสั้น
เอ็มเคยกระบ้าเลยโอ้พานี่
จำคเนียสั้น
วันโม
วันจำอันรอตะวันก่อน
เอ็มกระบาแม่โอ เออ
ตัวลงฝีพายมีกี่คนทีมนี่คือไหน
บาส
รากคลางดังงานดอยอมตรงรากคลาง ทีมนายนะ
เริ่มไหน หมายถึงไงแข็ง
อืม ใช่ใช่
ไงซ้อมไงซ้อมไงแข็งไปมึบ
ให้จบ เอาวีโต้ให้กันเอา
อืม
ไอโอ๊คท้ายชม
เอ้าทำไมมันไม่ได้ล่ะ
โคตรโอ๊กประดาน้ำ
ตะวันเองจ้อนนี่ ฮะ
ฮะไปทำไมอ่ะ
ต้นน่ะ
โอ้ น่ากลาละลิง หายน้ำไข่โมงเก น้ำไข่โม เออจ้ะไปแล้ว
ได้กลองตี แต่กรอมติด
ไปร้านค้า
ยืนตัวสุด เอาไป
ไปแล้วโอ้ทีมเทพนิมิตท่านผู้ชม เรือสีสันสดใสทีเดียว ไปแล้วนู่นน่ะไปที่จุดทุ่นแล้วแหละ เนี่ย มันช่วยไม่ต้องอมน้ำด้วยเนี่ยมันเป็นวัสดุ อย่างดีทีเดียวเนี่ยเวลาเรานั่งบนเรือพักพนิงกับ บริเวณเรือมันก็จะช่วยให้ ไม่เจ็บไม่ปวดหลังนะครับ วัสดุตัวนี้มันเป็นวัสดุที่ ไม่อมน้ำด้วยดีจริงๆเลย
เอาไป ใจคุณแต่ไง ไปโลมาด้วย thì cái nó nè anh gì thì cái nó là tội em tôi ta đây em cũng khuyên anh ได้กรอมยืดโดยสุดได้เลย ยิงใจนะ
จับบุกปัวนะ
จับเตียบ ได้เลยแอร์ไม่เลิกปัว
ไอ้ปืนโซยังปืนทมนะเนี่ยกีตาร์
จับตีนแจงขางชายชายเตะได้เลยโจติด
ได้เลยไอ้ปืนโซจะได้นะ
นี่ได้เลยปืนซอก
นี่จะได้นะ
เฮ้ย
เนาะเมื่อกี้เขาบอกฟัง
ไอ้ขวดตัวแต่มาขาง เออ อันจะโรงเรียน ฮะ ไอ้พี่อาเดียใบไงเหรอจะป้าป้ามองจำอยู่
ไป หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงไปขนฟางก้อนละ10 บาท
ไปจ้าง10 บาทเหรอไปขนฟาง ดีจังเลย
เอา58
ฮะ
ก้อน
อ๋อ
เกือบ100 ก้อน ก็เกือบ ไม่ถึง ก็เกือบ
ตอนนี้น้องกำลังเตรียมครับ
58นี่มันเกือบ100ไหนมันห่างกันครึ่งนึงอ่ะ
ใช่
มึงเรียนถ้าครึ่งนึงก็50เดี๋ยวมึงเรียนที่นี่กับครูคนไหนวะ
ระวังระวังระวังครับ
แล้ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ไปแล้ว เยี่ยมไปแล้ว มาแล้ว แสงเริ่มจะไม่เพียงพอซะแล้ว เอ้า
มาลงอันนั้นก่อนก็ได้เป็นไรหรอกคนยังไม่มา ยกข้าวอยู่ครับ
มืดแล้วท่านผู้ชม
9 9 9 9
แสงไม่พอแล้ว
มาจโม ออมตัวจอระเบิดไทยมือมา
ดาลิง
ดูได้เป็นรอมเสิร์ชนง
เออ เตี้ยมูติ
เจ้าเต็มตุด ตุด
ไปเที่ยวหนึ่ง
โอ้อาร์มาโจตู้
<laughs>
อาตู้เอ้ย นี่ไอ้บนลงโทษโจตู้
เนี่ยอุ้มไม่จอน
ไปแล้วอีกรอบหนึ่ง โน่ โดดลงทำไมล่ะ <laughs> โอเคผู้ชมมืดแล้วคงถ่ายได้ประมาณนี้แหละเนื่องจากแสงสว่างไม่เพียงพอ ก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ แล้วมืดแสงไม่พอ
ธรรมดาที่ไหน
โหสุดยอดเลย เก่งมาก 3-4 ท่านเอง
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
เอาพี่เขา
เอาประคองดีๆ
เอาดิลง
อะไรก็ได้สิ
นั่นน่ะสิเนาะ
ทางมีสอง ใช่ไหม
ฮะ ยุบมันยุบมัน ยุบมันจะตัวบาน
เยี่ยยุบเมนจีพาน
รถยิงงัดงัดแต่ปัง เมื่อนี้ปลาเชอรี่จอนตอนนี้
เฮ้ยไอ้กัน เราเพิ่งเอาตัวหลัง